บำเหน็จดำรงชีพข้าราชการท้องถิ่นคืออะไร มีหลักเกณฑ์ในการจ่ายอย่างไรนะครับ แล้วอัตราสูงสุดที่จะได้รับเนี่ยเขาให้ได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ เรามาดูคำว่าพนักงานข้าราชการท้องถิ่นกันก่อนนะครับ สำหรับบำเหน็จดำรงชีพข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยผู้มีสิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็เป็นในส่วนของพนักงานท้องถิ่น เช่นข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล พนักงานเมืองพัทยา และพนักงานส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ คำว่าบำเหน็จดำรงชีพนั้นก็คือเงินที่เขาจ่ายให้กับผู้ที่รับบำนาญ เพื่อที่จะช่วยเหลือในการดำรงชีพ โดยเขาจะจ่ายให้ไม่เกิน 15 เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับนะครับ ก็คือเงินที่เขาจ่ายให้กับผู้บำนาญเพื่อช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ได้รับบำนาญเพื่อช่วยเหลือในการดำรงชีพนั่นเอง นะครับ สูงสุดไม่เกิน 15 เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับ แต่รวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสูงสุดเลยให้ไม่เกิน 500,000 บาทนั่นเอง โดยเขาก็จะแบ่งจ่ายออกเป็น 3 ช่วงอายุด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดู ในช่วงอายุต่างๆนะครับ วงเล็บ1เนี่ยก็คืออายุต่ำกว่า 65 ปี ถ้าอายุต่ำกว่า 65 ปีเนี่ยแล้วขอรับนะครับ ก็จะได้ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ต่อมาถ้าอายุ 65 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ไม่ถึง 70 ปีนะครับ เกิน 65 แต่ไม่เกิน 70 ปีเนี่ยก็จะได้ไม่เกิน 400,000 บาทนะครับ จะได้ไม่เกิน 400,000 บาท แต่ว่าถ้าหากรับตามข้อ 1 ไปแล้วนะครับ 200,000 บาทเนี่ย ก็ให้ได้รับส่วนที่เหลือ นะครับ ซึ่งรวมแล้วไม่เกิน 400,000 บาท รวมครั้งที่ 1 ครั้งที่2เนี่ยไม่เกิน 400,000 บาทนะครับ ต่อมาช่วงที่ 3 นะครับ อายุ 70 ปีขึ้นไป ถ้าอายุ 70 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับไม่เกิน 500,000 บาท แต่ถ้าหากรวมหากรับในข้อที่ 1 และ 2 ไปแล้วเนี่ย ก็ให้ได้รับส่วนที่เหลือเนี่ย ก็คือในช่วงอายุ 70 ปีขึ้นไป รวมกันทั้งหมดแล้วไม่เกิน 500,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ในการจ่ายนะครับ ทีนี้ ในกรณีที่ผู้รับบำนาญหรือข้าราชการท้องถิ่น ซึ่งออกจากราชการ มีกรณีหรือต้องหาว่า ก็ทำผิดวินัยหรืออาญาก่อนที่จะออกจากราชการเนี่ยถ้าจะขอรับบำเหน็จดำรงชีพ จะขอได้เมื่อกรณีคดีถึงที่สุดและก็มีสิทธิ์รับบำนาญแล้วจึงจะขอได้นะครับ สำหรับสถานที่ในการขอรับบำเหน็จดำรงชีพเนี่ยก็มี 2 กรณีด้วยกัน 1. กรณียื่นขอรับพร้อม บำนาญนะครับ ยื่นขอรับพร้อมกับบำนาญเลยเนี่ยติดต่อขอรับได้ที่ส่วนราชการสังกัดสุดท้ายที่เราก่อนจะเกษียณอายุราชการนะครับ กรณีที่2เนี่ยกรณียื่นขอรับภายหลังการขอรับบำนาญ ตรงนี้ติดต่อขอรับได้ที่ส่วนราชการผู้เบิกบำนาญให้กับเรานะครับ ทีนี้เรามาดู อัตรา นะครับอัตราบำเหน็จดำรงชีพ ตัวอย่างนะครับ อัตราบำเหน็จดำรงชีพเนี่ยนะครับตามที่เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือเขา นำเอาบำนาญรายเดือนที่เราได้รับเนี่ยนะครับ คูณด้วย15แล้วรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาทนะครับตัวอย่างนะครับการรับในครั้งแรกเนี่ยคำนวณยังไง ในครั้งแรกนะครับ ก่อนอายุ65ปี ก็ให้ได้รับบำนาญ ที่เราได้รับรายเดือนเนี่ยคูณด้วย15แต่ไม่เกิน 200,000 บาท ในช่วงแรกที่อายุไม่เกิน65นะครับ กรณีขอรับบำนาญ ขอรับ พร้อมกับเงินบำนาญยื่นเมื่อใดก็ได้นะครับ ส่วนกรณียื่นขอรับภายหลังบำนาญก็ให้ยื่นได้ในระหว่างวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมของทุกปี ตัวอย่างนะครับเงินบำนาญเนี่ยเราได้รับอยู่ 40,000 บาท แล้วก็คูณ15ละ15นะครับ จะได้เท่ากับ 600,000 บาท นะครับจะได้ออกมา 600,000 บาทแต่เราจะมีสิทธิ์ได้รับเพียง 200,000 บาทนะครับเพราะเขากำหนดเอาไว้ว่าสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทเพราะฉะนั้นคำนวณได้ 600,000 ก็จริงนะครับแต่เราจะรับได้เพียง 200,000 บาทในครั้งที่1นะครับ ต่อมาในครั้งที่2เนี่ยอายุ65ปีขึ้นไป แต่ไม่ถึง70ปี นะครับก็จะได้รับอีก ไม่เกิน 200,000 บาทก็จะนำเอาเงินบำนาญเหมือนเดิมนะครับ คูณด้วย15สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท จำนวน เมื่อรวม จำนวนไม่เกิน 200,000 บาทและถ้านำไปรวมกับครั้งแรกแล้วเนี่ย2ครั้งจะต้องไม่เกิน 400,000 บาทนะครับตัวอย่างเช่น บำนาญอยู่ที่เดือนละ 40,000 คูณด้วย15ก็เท่ากับ 600,000 บาท นะครับ 600,000 บาทเนี่ย ก็ ไปลบ 200,000 บาท ในครั้งแรกนะครับก็เท่ากับ 400,000 บาท นะครับรับไปแล้ว 200,000 ก็จะมีสิทธิ์ได้รับครั้งนี้ 400,000 บาทนะครับแต่ว่าเขาให้รับได้ไม่เกิน 200,000 นะครับถึงแม้จะคำนวณออกมาแล้วได้ 400,000 ก็จะได้รับครั้งนี้เพียง 200,000 บาทในครั้งที่2นะครับ ต่อมาในครั้งที่3เนี่ย อายุ70ปีขึ้นไป เมื่ออายุ70ปีขึ้นไปเขาก็ให้ได้รับอีก ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับเพราะรวมทั้งหมดไม่เกิน 500,000 นะครับครั้งแรก 200,000 ครั้งที่2 200,000 เพราะฉะนั้นจะเหลือรับได้อีกเพียง 100,000 บาทเท่านั้น นะครับ ตัวอย่างเช่นบำนาญ 400,000 บาท คูณ 15 เท่ากับ 600,000 ใช่ไหมครับแล้วลบ 200,000 ครั้งแรกลบ 200,000 ครั้งที่ 2 อีก 200,000 บาทก็ไป 400,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้สูงสุดไม่เกิน 500,000 ก็จะมีสิทธิ์รับในครั้งที่ 3 ได้อีกเพียง 100,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือ บำเหน็จดำรงชีพนะครับก็คือเงินที่เขาจ่ายให้กับผู้รับบำนาญ นะครับผู้ที่รับบำนาญเท่านั้นนะครับเพื่อช่วยเหลือในการดำรงชีพโดยจ่ายให้ไม่เกิน15เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับแต่สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็จ่ายเป็น3ช่วงอายุด้วยกันนะครับ